พันผักบุ้ง โอ้โห
พี่ต้องเดินไปทางนู้นไหม
ตายครับ อาการนี้เพิ่งเคยเจอครับ
ปลาบึกที่ปล่อยวันนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> กลับมากินเหยื่อลุงเจียวเหมือนเดิม
โอ้ย ไว้ดู มันกดใหญ่เลย ดูมันกัด เอาไงอ่ะ
ก็ใครบอกให้เล่นสายเล็กล่ะ เอาไงทีนี้
ก็รอมันออก แต่คือเราอยากเห็นตัวมันไง ว่ามันคืออะไรไง เราไม่อยากอัด ขึ้นละ
ติดผักบุ้งอีก
ไหนวะ ไหนตัวเนี่ย พันผักบุ้ง โอ้โห
พี่ต้องเดินไปทางนู้นไหม
ต้องเขี่ยผักบุ้งออกก่อนนะ ในไม้ค่อยมาเมื่อกี้นี่ แกมอไซค์ไม่ได้ดึงออกมาจาก
ดึงออกมาแล้ว
อะไร โอ้ย
มาลุ้นกันว่าปลาอะไร
มาลุ้นกัน <laughs> มาลุ้นกันว่ามันปลาอะไรเนี่ย ทำไมมึงไม่ยอมสักทีวะเนี่ย ไหนวะ มึงวิ่งขึ้นฝั่งมานี่กูวิ่งหนีไม่ทันเลยนะเนี่ยไอ้ที่ ป๊าบ ใช่
ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้นี่หาเลยนะ
ไม่มันฮาอยู่แล้วเพราะมันอยู่จุดนี้ มันอยู่บริเวณนี้เลยเตยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แล้วพอไอ้นี่มันก็วิ่งออกเห็นปะล่ะ ฮะ แล้วสายมันก็วิ่งออกตอนที่เจ้า ใช่ไหม ไหนวะ เฮ้ย เราก็ตัดสายทิ้งนะเว้ย นั่นน่ะ กูละลุ้นจิ๊บหาย ขาด สายเล็กด้วย10 ปอนด์ โอ้โห จะได้เห็นหน้าไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหดูมันกดใหญ่ ใช่ไหมเตยมันเดินอย่างนี้ค่อยว่าแม่งไอ้ยี่ โอ้มึงกินเบ็ดกูกลางน้ำเลยเหรอ ฮะกูก็นึกว่าปลาบึกซ่า แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่มันตะกุยตะกุยนะความรู้สึกเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห ไม่ยอม ไหน ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันกดยังกับปลา ไอ้สัตว์มึงแดกขนมปังกูเหรอ อุ้ยดูดิขึ้นเป็นพายเลยนะ
มันขึ้นลงไปกินใต้น้ำเลยเหรอ
ดูดิ เหมือน เพราะว่ามันเนิบเนิบ เนี่ยจะถึงตัวแล้วเนี่ย ขอดูหน้าดิ ไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีเลยนะไอ้สัตว์ <laughs> ตากล้องจะวิ่งหนีก่อน เหี้ยแล้ว
ออกมาแล้วใช่ไหม
โอ้
ขอเจอหน้าหน่อยสิ อ๋อปลา
เฮ้ยปลา เฮ้ยปลา กูก็นึกว่าเหี้ยไอ้สัตว์
มันไม่ได้เข้าปากอะดิ
เออ เพราะว่าอยู่ โอ้โห ปลาพี่น้อง คือไม่มันก็ผมมาหมดแรงกันไปข้าง เอ้ยยัง อย่าหาทำ ปลาอะไรวะ
ปลาสวาย
ใช่เหรอ
สวายน้อย
ฮะ
<laughs>
โอ้โห ไอเรานึกว่าปลาบึก แล้วมันว่ายมาไงวะนั่นน่ะโอ้ย ตายครับ อาการนี้เพิ่งเคยเจอครับ เดี๋ยว
แสดงว่าเขาเอาครีบตีเหยื่อ เอาหางตีเหยื่อ
เดี๋ยวตึงไว้ก่อนแล้วมันก็หมดแรงนั่นแหละเราก็หมดแรงเดี๋ยวจับไว้เถอะ
แล้วไปโดนตัวเบ็ด โอเค
มันก็หมดแรงแล้ว เดี๋ยว โอ้ย สวายพี่น้อง โอ้ย สวายครับ คลิปนี้สุดยอดครับ หัวเชื้อลุงเจียวครับ นี่เป็นไง เอาหลังกินด้วยเป็นไงพี่น้องดูนี่ โอ้โห เนี่ย ตีกลางคลองนะแต่ไม่รู้ไปเกี่ยวอีท่าไหนนะครับ ถ่ายรูป ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างบนครับคลิปนี้ทุลักทุเลนะครับไอเราก็นึกว่าโดนปลาบึกนะครับเพราะว่า อาการอ่ะคันมันดึกๆเนาะแล้วมันก็ กดนะครับพอกดเสร็จเราวัดนะวัดเสร็จแล้วมันไปอย่างเดียวนะครับผมมันดึงไม่มานะครับมันก็ไปเหมือนปลาบึกเลยนะครับนี่มาดู นะ เห็นไหมผมเปิดไฟผมได้นี่ มันมาเกาะตรงนี้เห็นไหมเป็นรอยเลยเห็นปะนะเป็นรอยนะครับ ส่วนเบ็ดเนาะ คมชิปผงเนี่ยเบ็ด เบอร์1นะครับเห็นไหม นี่ เกาะแค่นี้นะครับแล้วมันก็กดไปนะครับผมนี่ปลาสวายก็สวยๆครับผมนี่หัวเชื้อลุงเจียวครับพอเป็นโดนเดิมนะครับนะ เดี๋ยว ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม โอ้โทษที ถ่ายรูปคู่ปลา หล่อๆสักรูปเดี๋ยวจะไปปล่อยนะครับ เย่ ได้ตัวนะครับผมเจ้ามีตัวเป็นโดนเหมือนเดิมครับผม โอ้ เราก็นึกว่าโดนไอ้นั่นซะแล้วเนาะ พอมันขึ้นมายืนยิ้มอยู่ตรงนี้นะตัวโคตรใหญ่ นะ นี่ผมจะปล่อยไปนะ นี่ ทองนะเห็นไหม โอ้มันเข้ามาคาอยู่ในรูนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง มาเดี๋ยวแป๊บนึง แข็งแรงนะ เดี๋ยวดิ ไปแล้ว ยอดครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ